ผม Toze Channel ครับ ตอนนี้ผมอยู่หน้าสยามพารากอน เห็นไหมครับว่ายิ้มอยู่ <laughs> โหแดดแรงมาก ยิ้มน่ารัก ใช่ครับ นี่สีทองทองโอ้โหน่ารักสีทองทอง นี่วันนี้ก็น่ารักนะครับ เยี่ยม แต่ว่าตอนคืนน่าจะเปิดไฟเนอะยังไงก็ข้างๆเนี่ย ผมบอกเลยว่าระวังไฟดูดกันด้วย นะครับ sorry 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 แล้วตอนนี้ก็คืออ่า ได้อยู่นะนี่นี่นี่ โอ้โหแดดแรงมากๆบอกได้ก่อนเลย น่ารักพี่หอม ครับ โอ้โหสุดยอด มุมนี้ก็ได้ด้วยนะ <laughs> อ่า โอเคได้เดี๋ยวคร่าวๆประมาณนี้ก่อนได้ไหม สั้นๆ เพราะว่าเดี๋ยวเราไปข้างหน้าผมว่าคนเยอะแน่เลย โอเคได้งั้นวันนี้ก่อนครับ